มาครับทุกคนรีวิว nubia Focus 2 5G ครับสมาร์ทโฟนในงบ 5,499 บาท ที่ได้กล้องความละเอียด 108 ล้านพิกเซลครับ
ขึ้นชื่อว่าโฟกัสเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องกล้องนะครับทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะ
และสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้ถึง 4K 30 fps และยังมีฟีเจอร์เด็ดๆอื่นๆอีกมากมายครับ ส่วนจะมีรายละเอียดอะไรนะครับก่อนไปรับชม รบกวนทุกคนนะครับช่วยเลื่อนลงไปกดติดตามให้พวกเราสักนิดนึงนะครับ เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZZT Let's go โดย nubia Focus นะครับ ตัวนี้ครับเป็น generation ที่ 2 แล้วนะครับผมก็ตามชื่อเลย nubia Focus 2 นะครับรองรับเครือข่าย 5G ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าความน่าสนใจของเขานะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ อย่างแรกเริ่มต้นที่เรื่องของการดีไซน์นะครับ จริงๆเนี่ยในต่างประเทศแบบ global เนาะเขาก็จะมีสีให้เลือก 3 สี แต่ว่าในบ้านเรานะครับจะขาย 2 สีนะครับสีที่ผมถืออยู่ในมือก็จะเป็นสี Aurora White นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะมีความแบบว่าเหลือบๆมันๆสีทองแล้วก็เหลือบไปทางสีม่วงนะครับผมก็จะมีความสวยงามนะตัวรายละเอียดนะครับ detail เล็กๆ บนฝาหลังเนี่ยก็จะมีแบบความเป็นเส้นๆนิดนึงนะครับส่วนอีกสีหนึ่งจะเป็นสี Obsidian Black นะครับหรือว่าสีดำนั่นเอง ตัวโมเดลกล้องนะครับผมตัวนี้จะมีความนูนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็มีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะครับผมเอาง่ายๆคือไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานั่นแหละครับแต่ว่าผมชอบนะมันเท่ดีนะแล้วก็ความบางของน้องเขานะครับผมตัวนี้เนี่ยจะบางอยู่ที่ 7.95 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับผมซึ่งความบางระดับเนี้ยผมถือว่าทำมาได้ดีนะแล้วก็วัสดุงานประกอบต่างๆค่อนข้างโอเคด้านล่างตัวเครื่องนะครับน้องจะประกอบไปด้วยตัวนี้จะเป็นลำโพงนะครับเป็นลำโพงเดี่ยวนะพอร์ตเป็น USB Type C นะครับยุคนี้ใครไม่ Type C ก็เขินแย่นะครับมีรูไมค์แล้วก็มีแจ็ครูฟัง 3.5 ด้วยนะครับด้านซ้ายมือตัวนี้จะเป็นถาดใส่ซิมนะครับรองรับซิมการ์ด2ซิมนะครับแล้วก็เพิ่ม micro SD card ได้ด้วย ส่วนด้านบนจะเป็นรูไมค์อีกรูหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านขวามือจะเป็นปุ่ม power นะครับสีแดงตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นปุ่ม volume นะครับเพิ่มเสียงลดเสียง ส่วนหน้าจอจะเป็นการดีไซน์แบบ Infinity O Display นะครับหรือว่าแบบเจาะรูนะครับผมที่เราคุ้นเคยกันเลย ผมขอบต่างๆของน้องเขาเนี่ยด้านข้างนะครับผมก็จะมีความบางกว่าเล็กน้อยนะครับในขณะที่ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยมีความหนาขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ส่วนตัวถือว่ายอมรับได้นั่นเองนะครับส่วนกล้องหลังนะครับผมตัว main หลักนะครับตัว main หลักกล้องจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลนะครับก็จะมีเลนส์เสริมนะครับผมบวกมาที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็มี AI Camera นะครับอีก 1 เลนส์นะครับผมส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลครับ
แนะนำ nubia Focus 2 5G นะครับขึ้นชื่อว่า Focus เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องกล้องนะครับทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะ
สนนราคามาอยู่ที่ 5,499 บาทครับ ซึ่งราคานี้บอกเลยว่าน่าสนใจตรงไหนนะครับผมอย่างแรกเลยกล้องนะครับผมขึ้นชื่อว่าโฟกัสนะครับผมเขาก็จะเน้นเรื่องของกล้องเป็นธรรมดา ซึ่งรอบนี้นะครับผมเขาจะเน้นในเรื่องของการถ่ายภาพความละเอียดสูง แล้วก็การถ่ายลูกเล่นต่างๆนะครับเพราะว่ารอบนี้เขาให้ลูกเล่นมาเยอะจริง อย่างตัวกล้องนะครับผมเนี่ยเปิดเข้ามานะครับก็จะมีโหมดรูปถ่ายเนี่ยอันนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า
มีทั้งหมด 4 ระยะด้วยกันครับ ก็จะมีระยะ 24 มิลครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเลนส์ wide เนาะ ถัดมาก็จะเป็นระยะ 35 มิลครับ ระยะ 50 มิลครับ เป็นตัว Portrait เนาะ แล้วก็ระยะ 72 มิลครับ ตัวนี้จะเป็น telephoto นะ ซึ่งแต่ละระยะนะครับผมก็จะมีความกว้างนะครับผมแล้วก็ความใกล้นะตัวแบบแตกต่างกันออกไป แล้วก็ในเรื่องของความคมชัด
นั่นเองนะครับถามว่าแตกต่างกันขนาดไหนก็แตกต่างกันอยู่ที่ความใกล้นะครับผมซึ่งผมไปถ่ายมาเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็อยู่ที่คนชอบแต่ส่วนตัวผมชอบถ่ายระยะ 72 มิลนะถ่ายสวยไหมแล้วก็โหมดกีฬานะครับตัวนี้จะถ่ายเวลาเราแบบเคลื่อนไหวเร็วๆอะไรประมาณนี้นะครับจะทำให้ภาพที่กำลังเคลื่อนไหวเนี่ยชัดขึ้นส่วน 108 ล้านพิกเซลอันนี้เป็นการถ่ายแบบเต็มความละเอียดนะครับผมซึ่งใครที่ชอบถ่ายแบบว่าภาพละเอียดละเอียดเอาไปแต่งเพิ่มหรือว่าภาพวิวหรือว่า landscape ต่างๆเนี่ยตัวนี้น่าจะเหมาะนะเพราะว่าการเก็บ detail ต่างๆรายละเอียดต่างๆนะผมอันนี้ผมเสียดายนิดนึงนะถ้าผมได้มีโอกาสได้ออกทริปหรือว่าไปเที่ยวเนี่ยผมจะพกน้องไปด้วยนะแต่เสียดายที่ช่วงเวลาที่ผมได้น้องมานะครับไม่ได้มีแผนหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนเลยนะน่าเสียดายจริงๆนะครับส่วนการถ่ายกลางคืนนะครับก็มี 2 ระยะเช่นเดียวกันนะครับก็คือระยะ 72 tele นะครับแล้วก็ระยะ 24 มิลเป็นระยะปกตินะส่วน Portrait นะครับผมก็ตรงนี้จะสามารถปรับค่า f stop ได้นะครับตั้งแต่ f 0.95 นะครับไปจนถึง f 16 กันเลยทีเดียวนะครับ f 16 ที่แบบว่าฟิวบินไม่ใช่นะครับ f 16 ตัวนี้คือค่ารูรับแสงแล้วก็โอ้เล่นเองขับเองนะครับ ก็จะสามารถเปิด Beauty ได้นะครับปรับตั้งแต่ระดับ 0 จนถึง 7 นะใครไม่ชอบก็ปิดไว้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้มี Beauty หน่อยๆอย่างผมเนี่ยไปถ่ายมาก็จะเปิดประมาณระยะ 1 ระยะ 2 นะครับผมก็จะสามารถถ่ายได้สวยขึ้น ส่วนที่ผมไปถ่ายบ่อยๆนะครับก็จะเป็นตัวเลนส์หลักนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยถ่ายความละเอียดที่ 108 ล้านพิกเซลนะเก่งทั้งผมว่ามันเก่งทั้งแสงเยอะแล้วก็แสงน้อยนะครับโดยในระยะที่แสงน้อยนะครับสลัวๆเนี่ยผมแนะนำให้เปิดแฟลชเพราะว่าผมไปถ่ายมาแล้วเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าเก่งนะเพราะว่าแฟลชเขามันเป็นกลมๆไงแล้วมันสาดโดนหน้าพอดีนี่ อันนี้เป็นภาพถ่ายนะครับที่ใช้แฟลชนะทุกคนซึ่งผมบอกเลยว่าเฮ้ยมันดูแบบ 90 นะเออดู Y2K มันดูแบบดูเท่อะเออผมชอบอันนี้ก็เป็นแฟลชอีกภาพหนึ่งนะครับนี่ระยะคนละระยะกันนะทุกคนมันจะต่างกันอันนี้จะเป็น 24 มิลทุกคนแต่อันนี้จะเป็น 72 นะครับจะเห็นได้ชัดว่าระยะเนี่ยจะมีความใกล้แล้วก็ไกลแตกต่างกันนะครับแต่ว่าผมว่าสาดแฟลชตอนที่ไฟสลัวเนี่ยเออถ่ายสวย หรือถ้าเกิดว่าแสงในที่แบบสว่างๆนะครับที่ผมไป test มานะก็ถือว่าไม่แพ้ใครเลยนะในงบนี้ผมถือว่าถ่ายได้แบบโอ้คมอ่ะ108ล้านพิกเซลนะครับเขาก็จะมีความคมแบบอย่างเห็นได้ชัดนะครับนี่จะเป็นความคมที่แบบว่าเราสามารถซูมได้เนี่ยแทบจะแบบเห็นรายละเอียดต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าสวยสวยจัดสวยจัดเลย ส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่อยากจะถ่าย portrait นะครับผมตัวนี้ก็สามารถถ่ายได้นะครับผมตัดขอบเป็นยังไงบ้างนะครับ portrait เนี่ยจะต้องห่างนะครับระยะจากตัวเลนส์เนี่ยประมาณ 1.5 เมตรนะเขาจึงจะสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผมนี่ก็จะเป็นภาพ portrait ที่ผมไปลองถ่ายมา ก็จะมีหลุดๆบ้างตรงเส้นผมนะอันนี้เราต้องยอมรับได้ว่านี่คือสมาร์ทโฟนในงบแค่ 5,000 บาทนะถ่ายได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้ว แล้วนอกจากนี้ครับเขาก็ยังจะมีโหมดที่ช่วยต่างๆนะสมมติโหมดกลางคืนที่คุณถ่ายแล้วแบบไม่เปิดแฟลชนะครับก็จะมี AI นะครับเข้ามา boost แสงต่างๆนะจะเป็น AI Super Night Mode นะครับผมซึ่งโหมดนี้ก็จะช่วย boost แสงนะครับต่างๆในที่มืดต่างๆ หรือว่าในที่ที่แสงน้อยนะครับหรือจะเป็น AI HDR นะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของความสีสัน HDR ภาพถ่าย HDR เพิ่มความสว่างนั่นเองนะครับหรือจะเป็นตัวอื่นๆนะครับที่จะมีเข้ามาช่วยนะครับอย่างตัว AI Sport นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นโหมดกีฬาอย่างที่ผมบอกไปในช่วงแรก ส่วนกล้องหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับผมกล้องหน้าตัวนี้ผมถือว่าให้อยู่ในเกณฑ์กลางๆแล้วกันด้วยความที่เขาอาจจะไม่ได้เน้นมาก ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาถ่ายแป๊บหนึ่งนะครับต้องให้ AI เขาประมวลผลในที่ที่แสงน้อยเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาระยะหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาพที่ถ่ายจากกล้องหลัง 108 ล้านพิกเซลจำเป็นจะต้องถ่ายแล้วก็เว้นระยะให้เขาประมวลผลนะครับเพราะถ้าเกิดว่าถ่ายรัวๆเนี่ยอาจจะประมวลผลไม่ทันแล้วทำให้ภาพเบลอนะครับผมการเก็บ detail ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ครบนะครับดังนั้นแนะนำนะครับ108 ล้านพิกเซลอาจจะต้องใจเย็นๆถ่ายแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับโดยเฉพาะการถ่ายกลางแดดนะครับอาจจะทำให้ตัวน้องเนี่ยมีอุณหภูมิความร้อนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
ส่วนตัวโหมดโปรนะครับผมตัวนี้เนี่ยตั้งค่าต่างๆ ได้เหมือนกับกล้องตัวใหญ่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Speed Shutter นะครับ ISO นะครับ White Balance นะครับสามารถล็อกแสงได้นะ ไม่ว่าจะเป็น WBL นะครับ AEL แล้วก็ AFL นะครับผมนี่มันกล้องแบบตัวหนึ่งเลยนะครับ จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ
ส่วนกล้องหน้านะครับผมสามารถถ่ายโหมด Portrait ได้เช่นเดียวกันนะครับถามว่าตัดขอบเนียนไหมส่วนตัวผมว่ามันเป็น AI ในการตัดเนาะส่วนตัวเราจะรู้สึกว่ามันนิดนึงนะครับส่วนตัวเซลฟี่ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ่ายกล้องหลังมันมากนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเน้นไปถ่ายกล้องหลังซะมากกว่านะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องเด่นๆของเขานะครับก็จะเป็นในเรื่องของงานวิดีโอหรือว่าลูกเล่นต่างๆเนาะวิดีโอตัวนี้นะครับกล้องหลังเนี่ยถ่ายได้ที่ 4K 30 fps เลยคือมือถือ 5,000 บาทนะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นเต็มที่ก็ 1080p 60 fps แต่ตัวนี้เนี่ยได้ถึง 4K กันเลยทีเดียวนะครับถามว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงเนี่ยเอาจากที่ผมไปดู skin tone ก็แน่นอนนะครับอาจจะมีติดเหลืองบ้างนะก็เอาจริงคนไทยผมว่าผมชอบหลายคนน่าจะชอบติดเหลืองนะครับผมในเรื่องของการกันสั่นอาจจะไม่เก่งมากนะเทียบกับพวกแบบหมื่นกว่าอันนี้เราก็ต้องพูดตามตรงเนาะด้วยความที่เขานะครับผมอาจจะไม่ได้กันสั่น OIS มาให้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ชอบถ่ายวิดีโอที่อยู่นิ่งๆนะครับอยู่กับที่หรือว่ามีขาตั้งกล้องเนี่ยผมบอกเลยว่าถ่ายได้ดีเหมาะกับการที่ถ่าย vlog มากๆและเขาก็ยังมีลูกเล่นนะทุกคนจะเป็นลูกเล่นที่เป็นแบบโหมด Family ของเขานะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยสามารถถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเนี่ยภาพนิ่งเนี่ยจะพวกแบบ Star Trail นะครับหรือว่าถ่ายภาพดวงดาวต่างๆ อันเนี้ยจำเป็นจะต้องใช้ขาตั้งในตัวช่วยนะครับผมหรือว่าจะเป็นการถ่ายแบบโหมดโปรโหมดมืออาชีพนะครับผมหรือว่าการถ่ายวิดีโอ Time Lapse ต่างๆ ก็จะอยู่ในโหมดนี้ถ่ายเอกสารสแกนเอกสารพาโนรามาต่างๆนะครับผมแล้วก็ที่เจ๋งที่สุดก็คือโหมด Vlog นี่ตัวนี้เลยนะครับโหมด Vlog เนี่ยเราสามารถถ่ายแบบเล่นๆคลิปสั้นๆนะครับผมคลิปแค่แบบ 5 วินะครับ2วิ10 กว่าวิรวมกันแล้วได้ 10 กว่าวิอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็จะมีโหมดต่างๆให้เราได้เล่นนะเอาเผื่อแบบเพื่อนๆเอาไปถ่ายลงต่อๆอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่ง
ตัวนี้สามารถถ่ายได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังพร้อมกันได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะถ่ายนะครับผมสามารถสวิชได้ตามนี้เลย
นี่นะครับจะเป็นการถ่ายนะครับฟืบนี่กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ สามารถให้อันนี้ใหญ่ได้นะครับผมนี่สามารถแบบถ่ายอย่างนี้ได้เลยนี่ นะครับ เปลี่ยนได้นะครับสลับได้หรือว่าจะให้หน้าผมใหญ่นะครับผมแล้วก็ตัววัตถุนะครับ เล็กก็ได้นะครับผมสามารถสวิตช์ได้เลย
ก็จะเป็นลูกเล่นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของเขานะใครที่อยากจะถ่ายวิดีโอ 4K นะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยถ่ายไม่ถึง 4K นะจ๊ะอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนเนาะพูดถึงสเปคของน้องกันดีกว่าครับผมโดยรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้วครับความละเอียดเนี่ยเป็น HD+ ขนาดหน้าจอครับเป็น IPS LCD ค่า refresh rate ครับ 120 Hz แบบลื่นๆนะครับผมลื่นจริง มาพร้อมกับ Android 15 นะครับผมเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับแล้วก็ OS เนี่ยเป็น MyOS นะครับเวอร์ชัน15 เช่นเดียวกันนะจากทาง Nubia นั่นเองชิปเซ็ตครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Unisoc T8100 ครับเป็นชิปเซ็ต6นาโนเมตรรองรับเครือข่าย 5G นั่นเองแรมเนี่ยตัวนี้เป็นแรม8 GB นะครับสามารถ dynamic เพิ่มอีกเป็น 12 GB นะครับรวมแล้วเนี่ยได้ถึง 20 GB กันเลยทีเดียวนะครับส่วน storage หรือว่า ROM นะครับน้องเขาให้ความจุมาจุกๆนะครับ256 GB กันเลยทีเดียวนะแบตเตอรี่ให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์นั่นเองนะครับโอเค พูดถึงเรื่องการทำงานกันบ้างดีกว่านะครับน้องเขาเนี่ยใช้ชิปเซตเป็น Unisoc เนาะ T8100 นะครับ 5G ถามว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยผมอย่างแรกผมขอพูดถึง OS ก่อนนะครับตัวเนี้ยได้เป็น OS เวอร์ชันล่าสุดผมก็เป็น MyOS เวอร์ชัน15 Android ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับดังนั้นการใช้งานต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมแล้วก็รองรับเกือบทุกแอปแล้วนะครับผมส่วนในเรื่องของการรองรับ 5G นะครับผมเท่าที่ไปใช้งานมาก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะการรองรับเนี่ยถือว่าโอเคเลย Unisoc เนี่ยเป็นชิปเซตอีกแบรนด์หนึ่งที่เรียกได้ว่าเก่งเลยนะครับในเรื่องของการประหยัดพลังงานต่างๆนะตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ AI อื่นๆที่เขาแถมมานะครับไม่ว่าจะเป็นพวก AI เกี่ยวกับ Editor ตัดรูปภาพต่างๆนะหรือว่าพวก AI Sticker Face อะไรต่างเงี้ยพวกนี้เขาก็แถมมาให้ด้วยนะครับส่วนประสิทธิภาพของชิปเซตนะครับผมตัวนี้ผมไป test คะแนน AnTuTu ได้นะครับอยู่ที่ 430,000 กว่าๆคะแนนนะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในมือถือ rate ราคานี้นะครับการเล่นเกมล่ะเป็นยังไงบ้างเท่าที่ผมไปเล่นมานะครับ ROV ตัวนี้ปรับได้เป็นกราฟิกสูงนะครับ FPS อยู่ที่ 60 FPS ตอนเล่นเนี่ยผมว่าจังหวะไฟเนี่ยมันแอบตกอยู่ประมาณ 41 ถึง 47 frame rate ประมาณนี้นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าเก่งๆเลยก็จะอยู่ประมาณ 57-58 FPS นะครับส่วนตัวผมถือว่ากลางๆแล้วกันน้องเขาอาจจะยังไม่ได้รองรับ ROV ขนาดนั้นแต่อีกเกมหนึ่งอย่าง peak นะครับก็คือเกม PUBG น้องเนี่ยยังตอบโจทย์เลยเพราะว่า 1 รองรับ gyroscope นะครับผมเล่น gyro ได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถเล่น FPS นะครับผมได้สูงสุด 60 FPS เลยนะครับผมสำหรับเกม PUBG แต่ว่ากราฟิกเป็นลื่นไหลนะเอาจริงผมว่าเล่นได้ดีเลยนะว่าอาจจะเป็นแบบบางเกมที่เขาตั้งค่ามาให้รองรับโดยเฉพาะนะครับดังนั้นใครที่เป็นสาวก PUBG เนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์หรือจะเป็นเกมพวกที่ต้องใช้ gyro นะครับพวกแบบเกมแข่งรถต่างๆที่แบบต้องเอียงเครื่องอะไรแบบเนี้ยตัวเนี้ยจะถือว่ารองรับได้ดีนะครับส่วนเกม FC Mobile นะผมไปลองเล่นมาก็จะปรับกราฟิกเป็นระดับสูง FPS ก็เป็นระดับสูงนะครับหรือว่า 30 FPS นั่นเองนะส่วนตัวผมถือว่าเป็นชิปเซ็ตที่เหมาะกับการใช้งาน 5G ทั่วไปมากกว่าเล่นเกมก็อาจจะไม่ได้ดุดันมากขนาดนั้นนะครับผมส่วนเรื่องของจออันนี้ผมชอบเป็นพิเศษนะอย่างแรกเลยความสว่างหน้าจอก่อนแล้วกันคือตัวเนี้ยความสว่างสูงสุด 1,000 nits นะสู้แดดเมืองไทยแบบสบายมากพี่ๆไรเดอร์คนไหนนะครับมองหามือถือที่แบบจอสว่างสว่างสู้แดดได้ไม่จำเป็นต้องมีอะไรมาคุมอ่ะในงบ 5,000 บาทตัวเนี้ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่น่าสนใจเพราะว่าจอเขาเนี่ยสว่างมากสู้แดดแบบสบายเลยนะเทียบกับมือถือใน rate ราคาแบบหลักหมื่นเนี่ยตัวเนี้ยยังชนะเลยเพราะว่าจอเขาแบบสว่างจริงนะครับสว่างจริงๆนะแล้วก็อัตราส่วนหน้าจอครับจะอยู่ที่ 20:9 นะ ratio 91% หน้าจอนะครับก็แจ้งไปถือว่าโอเคนะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นนะครับพวกแบบ Life Island นะครับผมเวอร์ชัน2นะตัวนี้ก็จะเป็นแบบแจ้งเตือนตอนที่แบบว่าอัดเสียงต่างๆนะครับผมหรือว่าเปิดเพลงอยู่นะผมจะลองทำให้ดูนะว่าประมาณไหน สมมติผมบันทึกนะครับผมแล้วก็ไว้เนี่ยนี่จะมี Life Island นะครับขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้นะครับผมแล้วก็สามารถจิ้มเพื่อดูแจ้งเตือนต่างๆได้นะก็จะเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับตอนเปิดเพลงนะครับหรือว่าตอนชาร์จแบตอะไรต่างๆนะครับน้องก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับแบบนี้เป็น Life Island เวอร์ชัน2.0 นะสามารถดู YouTube นะได้ 4K 60 fps แบบ HDR ด้วยนะบอกเลยว่าสว่างแสบตาแน่นอนนะครับ Netflix น่าเสียดายครับรองรับที่ L3 ระดับ SD เท่านั้น ส่วนเรื่องของเสียงลำโพงเนี่ยตัวนี้เป็นลำโพงเดี่ยวอย่างที่แจ้งไปนะครับเสียงก็ผมว่าให้กลางๆแล้วกันนะ แบตเตอรี่ครับตัวนี้ผมว่า 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ในระดับมาตรฐานนะครับใช้งานทั่วๆไปใน 1 วันเนี่ยได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับเปิดใช้งาน 5G ถามว่า 1 วันเนี่ยเอาอยู่ไหมผมว่าถ้าไม่เล่นเกมหรือว่าแบบไม่ได้เปิดหน้าจอตลอดเวลา ผมว่ายังไงก็อยู่ เพราะว่า Unisoc เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะจัดการพลังงานได้ค่อนข้างดี ด้วยเป็นสถาปัตยกรรม 6 นาโนเมตรด้วยนะครับผมแล้วก็ชิปเซ็ตนะครับไม่ได้กินพลังงานมากขนาดนั้นนะส่วนเรื่องของชาร์จเร็วนะครับผม 22.5 วัตต์ตัวเลขนี้เนี่ยอาจจะมีรุ่นอื่นๆใน rate ราคานี้นะครับที่เยอะกว่าแต่ส่วนตัวผมว่า happy ที่เขาให้มาอย่างน้อยเขาให้มาก็ถือว่าโอเคแล้ว สรุปกันดีกว่านะครับว่าน้องเนี่ยเหมาะกับใครอะไรยังไงนะครับผมอย่างแรกเลยเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายภาพนิ่งนะครับที่มีความละเอียดต่างๆ ชอบถ่าย landscape หรือว่าภาพวิวนะครับผมจะตอบโจทย์มากๆหรือถ่ายวิดีโอแบบ 4K นะครับชอบถ่าย vlog หรือว่ามีลูกเล่นตัวนี้จะถือว่าตอบโจทย์สุดๆสาย content creator ต่างๆนะครับผมที่อยากจะได้สมาร์ทโฟนในงบเริ่มต้นนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีสายบันเทิงนะครับผมเล่นเกมเบาๆนะครับตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะเพราะว่าน้องเนี่ยเล่นแบบเกมพวกรองรับ gyroscope ต่างๆเนี่ยได้ดีนะครับผมแล้วก็ชิปเซ็ตเนี่ยไม่ได้อ่อนด้อยเลยนะครับถือว่าแรงใช้ได้ใน rate ราคานี้เลยก็ว่าได้นะครับผมดังนั้นใครที่เป็นสายบันเทิงนะครับสื่อมัลติมีเดียต่างๆหรือว่าสายเล่นเกมเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะแล้วก็คนที่ใช้งาน 5G ทั่วๆไปนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพราะว่าปัจจุบันนะครับผมใครที่ใช้งาน 5G กับ 4G จะเห็นได้ว่าความเร็วเนี่ยมันจะต่างกันอยู่ประมาณนึงเลยนะครับแล้วก็คนที่มองหาสมาร์ทโฟนนะครับใน rate ราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับตัวนี้สงนราคามาน่ารักมากๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้นะครับตัวนี้ครับสามารถหาซื้อได้นะครับตามแอปส้มนะครับแอปน้ำเงินหรือว่าตอตอช็อปนะครับผมตัวนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับผมสามารถหาดูได้นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครนะครับผมไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนเดี๋ยวผมจะแปะตะกร้าไว้นะครับที่มุมซ้ายล่างเลยจะเป็นสินค้าแท้ประกันศูนย์ 100% นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Nubia Focus 2 5G ครับสมาร์ทโฟนที่เน้นในเรื่องของกล้องนี่ครับผมภาพความละเอียดชัดๆ ถ่ายวิดีโอได้ 4K 30 fps ในราคา 5,000 บาท คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับ อย่างที่บอกไปนะครับใครนะครับผมที่อยากจะได้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับหาซื้อไม่ได้เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานนะครับพี่ๆในทีมเนี่ยแปะไว้ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างของเราเลยนะครับโอเคก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามพวกเราทุกๆช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นแอปแดงนะครับผมแอปน้ำเงินตอตอหรือว่าอจชื่อเหมือนกันหมดเลยครับ ZZT Search เข้าไปชื่อนี้เจอพวกเราแน่นอนครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream ZZT นะครับแล้วก็ Nubia Focus 2 5G ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนละกอย